สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ วันนี้ผมก็มีสาระดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ บ้านใครนะครับหลังคากระเบื้องรั่วมั่งครับ ผมมีวิธีการปะนะครับแบบที่ไม่ต้องใช้ซิลิโคนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าผมปะยังไงนะครับ ซึ่งใช้วิธีนี้จะ ง่ายมากๆนะครับซึ่งเป็นการนำของใช้ภายในบ้านของเรานะครับนำมาใช้งานนะครับ มาติดตามรับชมกันเลย นะครับผมก็ได้นำกระเบื้องนะครับที่แตกนะครับ นำมาทดลองให้ท่านผู้ชมได้ดูง่ายๆนะครับไม่ต้องขึ้นไปบนหลังคานะครับ เดี๋ยวเรามาปะกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการปะของเรานะครับ ก็จะมีกาวร้อนครับ ผงแฟบครับ แล้วก็ ผ้าเทปนะครับ เพื่อที่ใช้สำหรับแปะใต้ท้องกระเบื้องนะครับ ก็ขั้นแรก เราก็ตัดผ้าเทปนะครับ นำผ้าเทปไปแปะใต้ท้องกระเบื้องนะครับ แปะไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราจะใช้กาวร้อนนี้นะครับ หยดไปตามร่อง ที่มีรอยแตกนะครับ แล้วก็จะใช้ผงซักฟอกนะครับโรยลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปให้เต็มตัวรูกระเบื้องที่แตกนะครับ แล้วเราก็นำกาวร้อนนะครับหยดลงไปเลยนะครับ แล้วก็มาแต่งเก็บข้างบนอีกหนึ่งทีนะครับ นี่นะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอให้มันแห้งนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มจะแห้งดีแล้วนะครับ แป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ผงแฟบกับกาวร้อนที่เราทำไว้ก็แห้ง แข็งมากเลยนะครับ นี่นะครับ แข็งมากเลยนะครับ แข็งเหมือนกระเบื้องเลยนะครับผม แข็งเป๊กเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างใต้นะครับ นี่นะครับ ข้างใต้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างใต้เราก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ เราก็ไม่ต้องเอาออกนะครับ ง่ายไหมล่ะครับสำหรับวิธีการอุดหลังคารั่วหลังคาแตกนะครับ ด้วยผงซักฟอกกับกาวร้อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไปเจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ